หัตถมิน บทที่ 23 คัมภีร์10สุดยอด เซี่ยกูหุ้นทิวตาสาดประกายอำมหิตวูบตวาดว่า พวกท่านเข้ามาเถอะมิว่ามีจำนวนมากมายเท่าใดยังคงจำกัดเพียงสามขบวนท่า จ้งกวงเกาะเทียมเมฆแค่เสียงหนึ่งหนักสลับเท้าเคลื่อนกายโบราณเกาะเทียมเมฆจะเคลื่อนไหวติดตามติด วิ่งวนอยู่รอบกายเซี่ยงกูหุ้นทิวเซี่ยง หัตถมิน บทที่ 23 คัมภีร์10สุดยอด เซี่ยกูหุ้นทิวตาสาดประกายอำมหิตวูบตวาดว่า พวกท่านเข้ามาเถอะเซี่ยกูหุ้นทิวกูร้องดังกังวานพันดีกายขึ้นจากพื้นสะบัดกลาฟาดฝ่ามือทั้งสองออกแปรเห็นฝ่ามือทั้งสองข้างแปรเปลี่ยนเป็นขาวสะอาดปานหยกเนื้อดีเงาฝ่ามือพุ่งพล่านฉวัดเฉวียนปกคลุมอยู่ทุกอณูอากาศ แฝงกระแสพลังหนักหน่วงแกลกกล้าวปานขุนเขาแตกทลายแตกทะลักออกรอบข้างนี่เป็นท่าเมฆคุมนภาและประกายแห่งปัญญาในวิชาหัตถ์จอมฟ้าจู่โจมออกในอึดใจเดียว โอ้ยโอ้ยเสียงแผดร้องพันดังระงม คนปลิวเวียนว่อนหาโลหิตกระเซ็นซ่านชวนให้ผู้คนรู้สึกคล้ายตกอยู่ในขุมนรก เซี่ยงกูหุ้นทิวยืนตะงานอยู่กึ่งกลางวงรอบข้างกลับนอนกระจัดกระจายด้วยซากศพ10 กว่าซากล้วนเป็นบริวารเกาะเทียมเมฆไม่มีผู้ใดรอดชีวิตได้แม้สักคนเดียว ฉากประหัตประหารนี้ฉโลมสวนโวยติ้งหึงเนืองนองไปด้วยโลหิต ยอดฝีมือรอบบริเวณชมดูจนตะลึงลานจิตใจบังเกิดรสชาติสุดบรรยาย พวกมันทราบดีว่าเกาะเทียมเมฆเคลื่อนกำลังเข้าแผ่นดินตงง้วนคิดหมายครองความยิ่งใหญ่ในวงนักเลง หากแม้นเซี่ยงกูหุนเทียมไม่ปิดชีวิตคนเหล่านี้พวกมันต้องอาละวาดชั่วร้าย ยามนั้นเซี่ยงกูหุนทิวสาวเท้าขึ้นไกลคลาก้าวข้ามซากศพที่นอนระเนระนาดคุกคามเข้าหาอัจฉริยะแห่งตังไฮ อัจฉริยะแห่งตังไฮทั้งแตกตื่นตระหนกทั้งประหวั่นลนลานพลันหันกายพุ่งปราจากไป เซี่ยงกูหุนทิวพันตวาดกองใช้ท่าร่างก้าวก้าวเหินนภาก้าวเท้ากลางอากาศติดต่อกัน3 ก้าว พุ่งผ่านข้างกายฝ่ายตรงข้ามและรีบลงสกัดขัดขวาง เซี่ยงกูหุนทิวกล่าวเสียงทุ้มหนัก ท่านคิดไปที่ใดแต่ต้องคลายจุดแก่นงคานทองก่อน อัจฉริยะแห่งตังไฮ ขบกรามกล่าวว่า เราหากคิดใคร่ไปท่านมิแน่นักว่าจะขัดขวางได้ จบคำลอยตัวขึ้นวาเศษทิ้งตัวลงบนยอดกระโจมที่พักของเกาะเทียมเมฆ ซี่กูหุนทิวโทสะประดางตะยานติดตามขึ้นไปอย่างกระชั้นชิด ทั้งสองแทบขึ้นถึงยอดกระโจมโดยพร้อมเพรียงไม่อาจจำแนกลำดับก่อนหลังได้ อาชญะแห่งตังไฮพอทิ้งตัวลงบนผ้าน้ำมันที่ขึงเป็นกระโจมก็ดีดตัวลอยขึ้นสูงวาเศษทันที เสี่ยงกูหุนทิวขยับสองไหล่ลอยตัวติดตามขึ้นไปคิดหมายสยบอาชญะแห่งตังไฮคุกคามให้ใครจุดแก่นงคานทองให้จงได้ หาคาดไม่ว่าอาชญะแห่งตังไฮพันสะบัดกระบี่เงินก็เกิดเป็นเงากระบี่พล่าพลาย ครอบคลุมอย่างศีรษะเสี่ยงกูหุนทิว นี่คือเพลงกระบี่ท่าที่สามซึ่งมาจู่โจมต่อเสี่ยงหัวหุนทิวนามซิงลุยจินตี อัศนิบาทลายภพ เสี่ยงกูหุนทิวสถานใจวูบเกลียงลำปานอ่อนยุ่นเยียบกราดฟาดฝ่ามือขึ้นไป แว่วเสียงดังอึ่งโอนตัวกระบี่เงินถูกกระแทกดัดเป็นรูปโค้งจากนั้นมันเกิดเสียงดังเพี้ย กลับหักสะบ้านเป็นสองท่อน อาเชียแห่งตังไฮพอทิ้งตัวลงบนยอดกระโจมดังเดิมสีหน้าถึงปรากฏแววปวดร้าวใจขึ้น กระบี่เงินเล่มนี้เป็นอาวุธคู่มือของมันมาหลายสิบปีคิดไม่ถึงกับถูกพลังฝ่ามือเสี่ยงกูหุนทิวกระแทกหักสะบั้น เสี่ยงกูหุนทิวกล่าวเสียงเย็นชาว่า ท่านจู่โจมครบสามกระบวนท่าแล้วบัดนี้ลองรับฝ่ามือข้าพเจ้าดูบ้าง จบคำสะบัดฟาดฝ่ามือไปเบื้องหน้าดังคืนใหญ่จู่โจมออกด้วยพลังฝ่ามือปนศิลา อาเชียแห่งตังไฮขบกรามกรอดสะบัดซัดกระบี่หักพุ่งสวนมาอย่างเสี่ยงชีวิต เสี่ยงกูที่พอเห็นประกายเจิดจ้าว่าก็สู่คลองจากสุก็เบี่ยงกายหลบเลี่ยงตามสัญชาตญาณกระบี่หักจึงพุ่งผ่านข้างกายอย่างหวุดหวิดเชียแห่งตังไฮถูกฝ่ามือป่นศิลากระแทกใส่กลากโลหิตจากปากเป็นลำยาว ล่วงละลิ้วจากยอดกระโจมเสี่ยงกูหุนทิวพิ้วตามติดลงสู่พื้นจับจ้องมองอาเจียแห่งตังไฮ ดิ้นรนลุกขึ้นอย่างยากเย็นอาเชียแห่งตังไฮหน้าซีดเผือดได้รับบอบช้ำภายในแต่บริวารเกาะเทียมเมฆ ที่ร่วมทางมากับ มัน ล้วนเสียชีวิตแล้วไม่มีผู้ใดถลันเข้ามาช่วยเหลือมันอีก แม้แต่บุตรชายมกโชสะใภ้กกแปะและหลานสาวก็ผละจากสวนบวยติ้งฮึง ทอดทิ้งมันอยู่โดดเดี่ยวลำพังเชียแห่งตังไฮพันแผดเสียงหัวเราะอย่างเกี้ยวกาดดันทด ล้วงตำราคร่ำคร่าออกจากอกเสื้อเล่มหนึ่งพึมพำว่า คัมภีร์สิบสุดยอดแห่งตังไฮยังจะมีประโยชน์อะไร พันฉีกกระชากคัมภีร์สิบสุดยอดออกเป็นสองส่วนสะบัดเหวี่ยงขึ้นกลางอากาศเอายอดฝีมืออุทานดังระงมมิว่าอย่างไรอัจฉริยะแห่งตังไฮนับว่ามีฝีมือเลิศล้ำสุดยอด คิดไม่ถึงกลับทำลายคัมภีร์สิบสุดยอดเหวี่ยงทิ้งโดยไม่สนใจ ในกลุ่มโคนพลันปรากฏเงาร่างสายหนึ่งดีดพุ่งขึ้นคิดหมายช่วงชิงคัมภีร์สิบสุดยอดเล่มนั้น ยอดฝีมือที่หลงเหลือสถานตื่นจากภวังค์ทะยานติดตามขึ้นมา สภาพการพลันปั่นป่วนวุ่นวายเสียงตวาดแผดดาดังสับสนจากนั้นเสียงแผดร้องดังตามติดมา เพราะเพื่อแข่งแย่งช่วงชิงคัมภีร์สิบสุดยอดทั้งหมดกลับประหารฆ่าฟันกันเอง มุมปากอาชญะแห่งตังไฮปรากฏรอยยิ้มเสียขึ้นมันที่ทำลายคัมภีร์สิบสุดยอด เพราะมีเจตนาเช่นนี้เองอาชญะแห่งตังไฮพันตะเบงเสียงว่า เสียงกูหุนทิวเราแม้ต้องตายแต่พัญญาเจ้าจะไม่ได้รับการคลายจุดสุดท้ายโลหิตต้องข้างค้างเสียชีวิตเอง ขาดขามแผดหัวร่ออย่างคลุ้มคลั่งพุ่งโถมเข้าหาคันธงที่หักเหลือครึ่งท่อนหน้ากระโจมเกราะเมฆผิว แววเสียงดังโครมใหญ่หาโลหิตสีแดงฉานกับมันสมองสีขาวเยิ้มกระเซ็นซ่านศีรษะอัจฉริยะแห่งตังไห้แหลกสลาย ซากศพฟุบแน่นิ่งกับพื้น จิตเจตนามันครานี้ชั่วร้ายยิ่งสำนึกว่าไม่ใช่คู่มือเสี่ยงกูหุนทิวจึงอัตวินิบาตกรรมคิดหมายฆ่าชีวิตนงคานทองด้วย เสี่ยงกูหุนทิวงงานวูบใหญ่อาชญาแห่งตังไห้เมื่อเสียชีวิตจุดเส้นนงครานทองจะตกใครอย่างไร ท่านใดฉุกคิดถึงคัมภีร์10สุดยอดเล่มนั้นคำหนึ่งขึ้น ถูกแล้วเรามีแต่ค้นหาวิธีตบคลายจุดจากคัมภีร์10สุดยอด พอได้คิดตวาดคองร้องขึ้นลอยตัวขึ้นกลางอากาศตีลังกาตลบหนึ่งเปลี่ยนศีรษะอยู่ล่างเท้าอยู่บน โถมและลิ้วลงอย่างกึ่งกลางวงที่เกิดการแก่งแย่งช่วงชิงกัน ร่างยามพุ่งโถมลงไปสองมือสะบัดควงเป็นวงกระแทกกระหน่ำลง ก็เกิดพลังวังวนขุมหนึ่งทะลักทลายลงหา ยอดฝีมือที่ช่วงชิงคัมภีร์10สุดยอดรู้สึกคล้ายตกอยู่ในท่ามกลางมรสุมกลางทะเลทราย โซซัสโซเซถอยไปด้านหลังเสี่ยงกูที่พอทิ้งร่างลงยื่นสองมือออกกวาดรวบ ก็ไขว่คว้าคัมภีร์10สุดยอดที่ถูกฉีกแบ่งเป็นสองส่วนไว้ได้ เพราะเพื่อค้นหาวิธีตบใครจุดเกณฑ์นงคานทองจึงประกบคัมภีร์10สุดยอดทั้งสองส่วนเข้าหาการพลิกอ่านคัมภีร์อย่างจดจ่อ และเห็นหน้ากระดาษทุกหน้าเบาบางดุจปีกจักจั่นตัวอักษรเล็กละเอียดถี่ยิบ หากไม่ใช่ตนนำเรียนวิชาแกะสลักจากในหลังถ้ำเกรงว่าไม่อาจเห็นถนัดชัดตา ยอดฝีมือที่ถูกกระแทกล่าถอยพอเห็นคัมภีร์สุดยอดตกอยู่ในการครอบครองของเซี่ยงกูทิว ล้วนไม่ยอมเลิกลาสืบเท้าก็หาหมายแก่งแย่งช่วงชิงจอมท่าวิน40มังกรตลบฟ้าทารกขนอง อาการตุกาแขนทองพันลอยข้ามศีรษะยอดฝีมือและริ้วลงแยกย้ายยืนหยัดอยู่รอบกายเซี่ยงกูทิวพิทักษ์คุ้มครองเซี่ยงกูทิวไว้ แต่เซี่ยงกูทิวหาแยแสสนใจไม่ยังคงพลิกอ่านคัมภีร์10สุดยอด พลิกดูช่วงขณะพันเห็นบนคัมภีร์วาดภาพคนบ่งระบุจุดเส้นต่างๆกลับเป็นภาพสกัดจุดของเกาะเทียมเมฆ เซี่ยงกูที่ฉุกใจคิดบังเกิดความลิงโลดยินดีขึ้นตัวตราดูอาการ นงครานทองจากนั้นพลิกผ่านอีกสองหน้า ชั่วครู่ให้หลังเซี่ยงกูที่พันแย้มยิ้มออกมาตบฝ่ามือลงบนล่างนงครานทองเบาๆจากนั้นใช้นิ้วชี้นิ้วกลางนวดเฟ้นวางคิ้วของนาง นงครานทองส่งเสียงดังอืมค่อยๆฟื้นคืนสติมา เซี่ยงกูที่ประคับประคองนางขึ้นถามว่า ท่านเป็นอย่างไรบ้างนงคานทองกระพริบตาคู่งาพอเห็นเป็นเซี่ยงกูหุนทิวต้องอุทานดังเอ๊ะ ร้องโพ่งว่า ท่านมาแล้วอาชญาแห่งตังไฮและ เซี่ยงกูหุนทิวกล่าวยิ้มแย้มว่า ผู้เหี้ยมหาญแห่งทุ่งราบจากไปแล้วอาชญาแห่งตันให้เสียชีวิตพลังฝีมือของพระเจ้า ก็ฟื้นฟูดังเดิมแต่กลับเป็นเหตุให้ท่านต้องลำบากมากแล้ว นงขานทองกล่าวเสียงอ่อนหวานว่า นี่เป็นวาจาใดกันท่านสามารถฟื้นฟูพลังฝีมือข้าพเจ้าปลื้มปิติยิ่ง ขณะกล่าวจับจ้องมองเซี่ยงกูนทิวด้วยประกายตาอันอ่อนโยนนุ่มนวลแฝงความรักอันซาบซึ้ง เซี่ยงกูนทิวต้องยึดกุมมือนุ่มนิ่มทั้งสองนางไว้บีบเบาๆกล่าวว่า ขอบคุณท่าน นงขานทองพลันพบว่ารอบบริเวณห้อมล้อมด้วยผู้คนจำนวนมาก ต้องก้มศีรษะ กล่าวอย่างขวยเขินเบาๆที่นี้มีผู้คนมากมายท่านเซี่ยงกูนทิวยิ้มเล็กน้อยโน้มหน้าไปกล่าวเบาๆที่ข้างหูนางว่า แล้วจะเป็นไรพวกมันล้วนทราบว่าเราสองเป็นสามีภรรยากันพวกเราไม่อาจสนิทชิดใกล้กันดงขานทองหน้าแดงฉานสดใสดุจผลท้อยิ่งขับเน้นความงดงามรัดดึงสุดเปรียบปาน ค้อนควักสายเซี่ยงกูนทิวคราหนึ่งแต่จิตใจของนางกลับวาบหวามดื่มด่ำ ในที่สุดเซี่ยงกูนทิวคลายมือจากการยึดกลุ่มหยิบฉวยคัมภีร์10สุดยอดขึ้น กวาดตาผ่านหน้ายอดฝีมือรอบข้างกล่าวว่า คัมภีร์เล่มนี้เป็นต้นเหตุแห่งการช่วงชิงไม่สู้ทำลายทิ้งเสีย จบคำประกบสองมือเข้าหาการแผ่พุ่งกำลังภายในใส่ครั้นเมื่อแยกสองมือออก คัมภีร์10สุดยอดกลับถูกบดขยี้เป็นผุยผงร่วงร่างผุลงสู่พื้น ยอดฝีมือรอบบริเวณตะลึงลากับที่มาดแม้รู้สึกเสียดายแต่ไม่กล้าเสนอหน้าออกทุ่มเถียงได้แต่ล่าถอยไป แว่วเสียงสุนัขเห่าดังกึกก้องสุนัขขนทองที่พรากจากนายหญิงของมันเป็นเวลาหลายวัน พลันกระโจนถึงแทบเท้านงครานทองส่งเสียงในลำคอกระดิกหางไปมา นงครานทองยิ้มผางก้มกายลงลูบคลำขนคอของมันจากนั้นยืดกายขึ้นกล่าวว่า ทิวกอเหตุการณ์ไม่ยุติลงแล้วพวกเราสมควรไปแล้วเสียงของทิวโผล่ศีรษะรับขณะจะกล่าววาจาพันแว่วเสียงแค่นหัวเราะกระทบโสต สายตายามกวาดมองและเห็นเจ้าสำนักเสี่ยวลิ้มฉายา เสี่ยวชื้อเสี่ยงสือนำหน้าพาหลวงจีนฉลาห้ารูปดาหน้ามา หลวงจีนฉลาทั้งห้าล้วนมีคิ้วขาว ขาวโพลนคิ้วไขสูงวัยกลับเป็นสองเท่าสามประหลาดแห่งเสี่ยวลิ้ม ซึ่งมีศักดิ์ศรีสูงสุดของเสี่ยวลิ้มยี่รุ่นปัจจุบัน เจ้าสำนักเสี่ยวลิ้มยี่กล่าวเสียงทุ้มหนักว่า เอ๋ยกาคิดใคร่ไปก็เชิญตามสะดวกแต่เสี่ยงกูหุนทิวยังไปไม่ได้ ยอดฝีมือรอบบริเวณล้วนทราบว่าเสี่ยงขุนทิวเรียนรู้ฝ่ามือบนศิลาของเสี่ยวลิมยี่ ทั้งอย่างเคยปะทะหักล้างกับเจ้าสำนักเสี่ยวลิม ดังนั้นถอยห่างจากวงอีกด้านหนึ่งกลับปรากฏผู้คนกลุ่มใหญ่ด้านหน้ามา ผู้นำหน้าเป็นชายชราผมเผ้าขาวโพลนดุจไหมเงินไปหน้าแดงเปล่งปลั่ง อายุ 70-80 ปีผู้หนึ่ง ด้านหลังมันตามติดด้วยสตรีกลางคนเข้าหน้าแฝงเสน่ห์วัยสาวดูจากอาภรณ์การแต่งกายแสดงว่าเป็นชนชั้นเจ้าสำนักผู้หนึ่ง ยังมีผู้ติดสอยห้อยตามอีกหลายคนล้วนมีประกายตาเจิดจ้าขมับตูนสูงเด่น แสดงว่ามีคนภายในและภายนอกลึกล้ำกล้าแข็ง เซี่ยกูหุนทิวชำเลืองมองชายชราผมขาวและสตรีกลางคนนั้นแวบหนึ่ง กล่าวเสียงเย็นชาว่า ทุกท่านมีคำแนะนำใดจะสั่งสอน ชายชราผมขาวกล่าวเสียงทุ้มดังว่า ก็จัดมารพิทักษ์ธรรม ขอถามเป็นผู้พิทักษ์ธรรมจากสาธิตใดนะ สตรีกลางคนสอดคำขึ้น ทางตีห้วยดินบกพองแห่งสำนักเทียนซวยยังไม่รู้จักไหนเลยแบกหน้าคุกกินในวงนักเลงได้ เสียงกูหินทิวเลือดลมพุ่งพล่านละอุคืน ชายชราผมขาวหน้าแดงเปล่งปลั่งนี้คือดินบกพองซึ่งเคยผนึกกำลังกับฟ้าพิการ ฉกฉวยกาที่ซือแปะอสูรดาราหักล้างกำลังภายในกับผู้วิเศษฟ้าดิน ใช้กระบี่อาทิตย์จันทราสะบั้นเอ็นข้อเท้าของซือแปะ คบคิดถึงตอนนี้สองตาพันสาประกายเจิดจ้าดุจสายฟ้าก็เป็นบอกชายชราผมขาวกล่าวว่า ท่านหรือคือดินบกพร่อง อย่างนั้นฟ้าพิการเล่า ชายชราผมขาวแค่นเสียงดังเฮือกกล่าวว่า เฮียเสร็จผู้พี่เราสำเร็จมรรคผลขึ้นสู่สวงสวรรค์แล้ว เสียงกูหุ่นเที่ยวพอฟังพันแงหน้าตะเบงเสียงหัวเราะอย่างคุ้มคลั่ง สตรีกลางคนที่ด้านหลังดินบกพร่องตอบว่า ไม่อันใดนะหัวเราะสตรีนางนี้คือเจ้าสำนักเทียนสู่รุ่นปัจจุบัน และเป็นสื่อแปะของอสุรีกระบี่เย็นกิมเง็กยู ฉายาสตรีสันโดษจึงเซาะสง พลังฝีมือของนางได้รับถ่ายทอดจากฟ้าพิการดีบกพร่องทั้งนั้นทั้งสองเท่าพออายุสูงวัไข จึงถ่ายทอดตำแหน่งเจ้าสำนักแก่นางยามนั้นเซี่ยกูจิ้วชะงักเสียงหัวเราะหลงกล่าวว่า คิดไม่ถึงดินบกพร่องแห่งเทียนซัวก็เร่งรุดมายังสวนบ๊วยติ้งครึ่งด้วยนับว่ายินดีที่ได้พบจริงๆ เพิ่งขาดคำได้ยินซุ้มเสียงหนึ่งสอดขึ้นอย่างยิ้มแย้ม เสียวเฮียบกล่าวถูกต้องยินดีที่ได้พบจริงๆ เซี่ยกูทิวกวาดตามมาอย่างทิศทางต้นเสียงเห็นผู้กล่าววาจาเป็นชายชรา ร่างอ้วนเตี้ยสีหน้าประดับด้วยรอยยิ้มตลอดเวลาครับเป็นผู้รอบฤตยูซึ่งซ่อนดาบในรอยยิ้ม เซี่ยกูหุนทิวบังเกิดเพลิงอำมหิตลุกคือโหมหวนนึกถึงเหตุการณ์ที่มันแสดงละครตบตา กับร่ำไห้วิบัติประทุษร้ายตนเองบาดเจ็บต้องเค้นเสียงว่า วิเศษมากคิดไม่ถึงท่านยังกล้ารุดมาพบพาเรา หัวเราะมฤตยูพอสบสายตาของเซี่ยกูหุนทิวอดสิวไก่หนาวเหน็บไม่ได้ ใช่ฉลา ร่างสันทัดที่ข้างกายหัวเราะมฤตยูผู้หนึ่งพันตวาดว่า เล็กน้อยยโสหังนักเซี่ยกูหุนทิวกวาดตามองมันแวบหนึ่งกล่าวว่า ท่านนะเป็นตัวอะไรใช่ฉลาร่างสันทัดขุ่นแค้นจนร่างสารเล็กกระชากเสียงว่า เราเจ้าสำนักคนรุ่นตู้เล่งชิวมือพิฆาตมังกรจะให้ท่านรับทราบความไร้กาจสักครา ที่แท้สำนักเสียวเลี้ยมเทียนสัวคุณลุ้นล้วนมีอริบาดหมางกับ เซี่ยงกูหุนทิวคราครั้งนี้ที่เร่งรุดมาตามคำเชิญชวนของอัจฉริยะแห่งตังไฮ เพราะเพื่อพบผ่านเซี่ยงกูหุนทิวบัดนี้ผู้เหี้ยมหาญทุ่งลาพกพาความพ่ายแพ้กลับไปอัจฉริยะตังไฮเสียชีวิตคนทั้งสามสำนัก จึงผนึกกำลังการมุ่งจัดการเซี่ยงกูหุนทิว นี่นับว่าคลื่นลูกแรกเพิ่งสิ้นสุดระลอกลูกหลังก็ก่อตัวขึ้น เจ้าสำนักเสี่ยวลิ้มพันโบกมือวูบยอดฝีมือทั้งสามสำนักก็สลับเท้าขึ้นกายแยกย้ายยืนหยัดในตำแหน่งอันเหมาะสม กักเซี่ยงกูหุนทิวไว้กึ่งกลางเมื่อเป็นเช่นนี้จอมเท่าอินทรีสิบมังกรตลบฟ้าทารกขนองอาคันตุกาแขนทอง แม้แต่นงคานทองและสุนัขขนทองยังถูกกีดกันอยู่นอก และเห็นดินบกพร่องและสตรีสันโดษยืนหยัดอยู่ด้านหลังเซี่ยงหุนทิวต่างยึดกลุ่มกระบี่พร้อมฝัก กลับเป็นกระบี่อาทิตย์และกระบี่จันทราซึ่งสตรีสันโดษเหยียบฉวยมาจากอสุรีกระบี่เย็น ที่ด้านตรงข้ามกับเซี่ยงหุนทิวยืนหยัดด้วยสองเท่าสำนักเสี่ยวลิ้ม ซึ่งมีศักดิ์ศรีสูงสุดส่วนปีกซ้ายเป็นสามประหลาดเสี่ยวลิ้มปีกขวาคือเจ้าสำนักเสี่ยวลิ้มคุณลุ้นและหัวรอมันตอยู่